กรณีอยู่กับฝรั่งไม่ได้แต่งงานนะขออนุญาตเอ่ยนะเป็นความรู้จากบ้านคุณชัยที่ยายแชร์ออกมาเนาะ อยู่กับฝรั่งมา4 ปี พอฝรั่งตุย2 อาทิตย์ที่ผ่านมานะฮะตุยปั๊บเข้ามาเยี่ยมปั๊บนึกว่ามาแสดงความเสียใจกลับมาไล่ออกจากอพาร์ตเมนต์เพราะเราไม่มีทะเบียนสมรสถามว่าเขามีสิทธิ์ไหมอันนี้ผิดกฎหมายเพราะการพูดคุยกันโดยตรงมันก็ต้องรอตาม step ปุ๊บปั๊บจะไล่ออกเพราะฉันไม่มีทะเบียนสมรสทั้งที่อยู่มา4 ปีมันก็ไม่ใช่คนอยู่ในต่างแดนนะคะการอยู่กับฝรั่งต้องพินิจพิจารณา เนาะกับการที่เราเลือกอยู่กับฝรั่งแก่แล้วไม่ได้จดทะเบียนสมรสข้อนี้ต้องควรระวังกันไว้เลยนะลองมาฟังเป็นกำลังใจให้คุณป้าและมาเอาความรู้ที่คุณชัยแนะนำนะคะให้กับสาวไทยในต่างแดนเนาะได้มีความรู้ปกป้องตัวเองพื้นฐานขั้นต้นนะคะ เรื่องข้อความเนาะขอความช่วยเหลือเร่งด่วนกรณีถูกละเมิดสิทธิ์ข่มขู่ใครเอาจริงๆไม่มีใครมาข่มขู่เราได้นะคะในต่างแดนเนาะ และถูกไล่ออกจากที่อยู่อาศัยในประเทศอังกฤษเนาะ เรียนคุณชัยป้าขอเขียนจดหมายฉบับนี้ด้วยสุขภาพจิตที่แย่นะป้าไม่รู้จะหันหน้าไปทางไหนนะพึ่งใครแล้วจึงขอรวบรวมสติที่เหลือเขียนจดหมายมาขอความช่วยเหลือจากคุณชัยด้วยความจริงใจนะคะเอามาเป็นความรู้กันเนาะแฟนของป้าเป็นชาวอังกฤษเสียชีวิต2 อาทิตย์ที่ผ่านมาป้าอยู่กินกับเขาในอพาร์ตเมนต์ที่กรุงลอนดอนมา4 ปีเราใช้ชีวิตร่วมกัน ไม่ได้แค่พักพาอาศัยนะทำเนาะป้าทำกับข้าวดูแลเขาเจ็บป่วยพาเข้าเที่ยวเมืองไทยประเทศนอกดูแลกันเหมือนสันผัวเมียภรรยานะคะเขาคือผู้ชายที่ป้ารักจริงๆแต่ป้า ก็เป็นคนดูแลเขาตลอดแฟนป้าไม่ต้องการจดทะเบียนสมรสนี่คือข้อหนึ่งผู้ชายเราอาจจะรักและผูกพันเขานะคะแต่ผู้ชายไม่ยอมจดทะเบียนสมรสกับเราเราจะมีข้อต่างยังไงกับอยู่กับผู้ชายแบบนี้อันนี้ต้องคิดกันนะพินิจพิจารณานะคะทุกคน เขาบอกว่าอยู่กันแบบเนี้ยดีแล้ว ความคิดของผู้ชายเนาะป้าเคารพการตัดสินใจนั้นเพราะเชื่อว่าความรักและชีวิตสร้างร่วมกันมีค่ามากกว่าเอกสารเนาะกระดาษเพียงหนึ่งใบแต่หลังจากเสียชีวิต ไม่มีเอกสารเราไร้ค่านะทุกอย่างที่ป้าทำมา4 ปีถูกลบค่าลงในชั่วข้ามคืนลูกสาวของเขาพร้อมแม่ญาติและครอบครัวของเขาประมาณ6 คนบุกมาที่อพาร์ตเมนต์ไม่ใช่มาแสดงความเสียใจแต่มาไล่ป้าออกทันทีนะฮะ ลูกสาวเขาพูดกับป้าตรงๆว่าป้าเป็นแค่คู่นอนไม่มีสิทธิ์อะไรในทรัพย์สินทั้งสิ้นนะคะพ่อเขาตุยไปแล้วให้ป้าออกไปให้พ้นจากชีวิตเขาออกไปจากอพาร์ตเมนต์ของพ่อเขาทันทีป้าไม่มีสิทธิ์อยู่ที่นี่แม้แต่นาทีเดียวและกล่าวหาว่าป้าแค่เป็นคนต้องการเงินไม่ได้รักพ่อเขาจริงคำพูดเหล่านี้ทำลายหัวใจป้าจนแทบยืนไม่อยู่4 ปีของชีวิตการดูแลความรักความเสียสละ ถูกลดค่าเหลือแค่คู่นอน พวกเขาสั่งให้ป้าออกไปได้แต่เสื้อผ้าไม่ให้แตะ ต้องทรัพย์สินอื่นๆข่มขู่ว่าจะเรียกตำรวจ ป้าถูกบังคับให้ออกจากบ้านเดี๋ยวนั้นเสื้อผ้าต้องกองอยู่หน้าบ้านเพราะพวกเขาไม่ยอมให้ป้าอยู่แม้แต่นาทีเดียวของที่แฟนป้าให้ในขณะที่มีชีวิตเช่นทองแหวนเพชรลูกสาวก็สั่งให้คืนให้หมดเหมือนป้าเป็นขโมยทั้งๆที่เป็นของที่ให้กันด้วยความสมัครใจและความรักเนาะนอกจากนั้นแฟนป้าเขาก็โอนเงินให้ป้าทั้งประเทศไทยและประเทศอังกฤษรวมเป็น6 ล้านเพื่อซื้อบ้านที่เมืองไทยเพราะเราวางแผนที่จะไปเมืองไทยด้วยกันในอนาคตขณะนี้ลูกสาวและครอบครัวของเขาแจ้งว่าจะตรวจสอบบัญชีพ่อเขาทั้งหมดและจะฟ้องร้องให้ป้าคืนเงินทุกบาททุกสตางค์ทั้งที่เงินโอนเข้าบัญชีป้าโดยตรงไม่มีการกู้ยืมนะคะไม่มีเอกสารหนี้สินและการให้ช่วย ช่วงเรายังใช้ชีวิตร่วมกันป้ากลัวมากไม่รู้ว่าต้องมีสิทธิ์อะไรบ้างนะคะไม่รู้ว่าการกระทำนี้ถูกกฎหมายหรือเปล่าและไม่รู้ว่าควรตั้งรับอะไรในประเทศอังกฤษสิ่งที่เจ็บไม่แพ้คือเพื่อน เพื่อนกินนะหาง่ายนะเพื่อนตุยนี่หายาก มันคือความจริงนะคะเนาะ เจ็บที่สุดก็คือเพื่อนนะคะ เนาะป้าเลี้ยงทุกคนเลี้ยงเหล้าเลี้ยงอาหารช่วยเหลือไม่เคยคิดมากทุกคนเรียกป้าว่าเจ้ตอนมีเงินเนาะทำเหมือนสนิทกันเนาะทำเหมือนรักแต่วันที่ป้าถูกไล่ออกจากบ้านไม่มีที่ไปไม่มีใครแม้แต่จะถามว่าคืนนี้ป้าจะนอนที่ไหนบางคนเงียบบางคนสมน้ำหน้าบางคนเอาเรื่องป้าไปนินทาบอกว่าป้าอวดดีได้แฟนรวยแล้วทำตัวใหญ่วันนี้ตกอับก็สมควรแล้วโอ้บาปแทละปากเนาะป้าเหลือเพียงเพื่อนคนเดียวที่ให้อาศัย 1-2 อาทิตย์หลังจากนั้นป้าต้องหาทางรอดเองป้าขอบคุณเขาจากใจและจะไม่ลืมคุณอันนี้ในตลอดไปตลอดชีวิตวันนี้ป้าไม่มีบ้านไม่มีความมั่นคง หัวใจแทบสลายแต่ป้ายังไม่ยอมให้ใครเหยียบศักดิ์ศรีจนหมดสิ้นป้าจึงขอความกรุณาให้คุณชัยช่วยให้คำแนะนำแก่ป้าว่าการไล่ออกจากที่พักนี้ถูกต้องตามกฎหมายอังกฤษจริงหรือไม่ถ้า ป้าในฐานะผู้อาศัยมาทั้ง4ปีมีสิทธิ์ใดบ้างนะคะลูกสาวเขามีสิทธิ์เรียกคืนเงินและทรัพย์สินที่ให้ไปแล้ว จริงหรือไม่นะคะและป้าควรดำเนินการอย่างไร เพื่อปกป้องตัวเองป้าไม่ได้ต้องการแย่งมรดกไม่ได้ต้องการเอาของใครป้าเพียงต้องการความเป็นธรรมและโอกาสตั้งหลักใหม่ในวันที่ชีวิตถูกทำลายอย่างไม่เป็นธรรมป้าขอฝากความหวังสุดท้ายให้กับคุณชัยเพราะวันนี้ป้าแทบไม่เหลืออะไรเลยเนาะนอกจากความจริงขอความเคารพอย่างสูงเนาะความรู้สึกนี่2 อาทิตย์ก็น่าจะออกจากบ้านเพื่อนแล้วนะ พี่น้องขาจุดเริ่มต้นกับการเดินนะอ่ะมาต่อความรู้จากคุณชัยให้นะคะกรณีลูกไล่และข่มขู่ถูกเรียกร้องทรัพย์สินทางประเทศอังกฤษนะคะคือลอนดอนเนาะของป้าที่เคารพ คุณชัยขอแจ้งให้ป้าทราบอย่างตรงไปตรงมาว่า อย่างชัดเจนที่สุดว่าป้าไม่ได้ผิดและสิ่งที่อีกฝ่ายทำกับป้าผิดกฎหมายประเทศอังกฤษหลายข้อพร้อมกันที่ไม่ใช่เรื่องอารมณ์นะคะนี่คือเรื่องสิทธิ์และกฎหมายศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์ คุณชัยนะโดยอ้างหลักฐานประเทศอังกฤษตรงโดยตรงเนาะ1การที่ลูกสาว และญาติมาบุกไล่ป้าออกจากอพาร์ตเมนต์ตามกฎหมายผิดกฎหมายหรือไม่คำตอบว่าผิดกฎหมายนะ ประเทศอังกฤษป้าเป็น resident ก็คือมีบัตรอยู่ได้เนาะเพราะอยู่อาศัยติดต่อกัน4ปีใช่เป็นที่อยู่อาศัยหลักรู้ อยู่ร่วมกับเจ้าของทรัพย์โดยชอบธรรมนะคะไม่มีใครในประเทศอังกฤษมีสิทธิ์บุกไล่ มีสิทธิ์สั่งให้ออกทันทีมีสิทธิ์ขู่เรียกตำรวจมีสิทธิ์ห้าม แม้แต่วินาทีเดียวนะคะต่อให้บ้านนั้นเป็นชื่อของพ่อต่อให้ป้าไม่ใช่ภรรยาต่อให้ลูกให้เป็นลูกแท้ๆถ้าไม่มีคำสั่งศาลทำไม่ได้ผิดกฎหมายเนาะอันนี้คือนะคะข้อที่2ป้ามีสิทธิ์อยู่ในอพาร์ตเมนต์ของแฟนต่อหรือไม่ คำตอบมีสิทธิ์ตามกฎหมายอย่างน้อยที่สุดนะคะไม่ได้ตลอดไปนะ อย่างน้อยที่สุดเนาะ ป้ามีสิทธิ์ขอความ คุ้มครองการอยู่อาศัยชั่วคราว ขอเข้าบ้านเพื่อเก็บทรัพย์สินขอให้ศาลพิจารณาผู้พักอาศัยการไล่ออกทันที แบบที่เกิดขึ้นถือว่าโมฆะทางกฎหมายนะเขาทำผิดกับเรามันอาจจะเป็นโมฆะเอาข้อนี้มาโต้สู้กับเขาได้นะคะคำพูดที่ลูกสาวบอกว่าป้าเป็นแค่คู่นอนไม่มีสิทธิ์อะไรมีผลทางกฎหมายหรือไม่ ไม่มีผลใดๆทางกฎหมายนะคะกฎหมายอังกฤษไม่ใช้ คำว่าคู่นอน ใช้ข้อเท็จจริงว่าอยู่ร่วมกันหรือไม่ใช้ชีวิตจริงหรือไม่นะคะมีลักษณะครอบครัวหรือไม่คำพูดนั้นเป็นคำดูหมิ่นเป็นคำคุกคามไม่เป็นหลักฐานนะคะ ได้เนาะข้อที่4เงิน6 ล้าน แฟนโอนให้สร้างบ้านที่ประเทศไทยต้องคืนหรือไม่คำตอบไม่ต้องคืนโดยอัตโนมัติและลูกสาวไม่มีสิทธิ์สั่งคืนตามกฎหมายเงินที่โอนเข้าบัญชีป้าโดยตรงไม่มีเงินสัญญาเงินกู้ไม่มีเอกสารยืมในช่วงมีความสัมพันธ์ถือว่า ให้โดยเสน่หาถ้าลูกสาวจะเอาคืนก็ต้องฟ้องศาลนะคะพิสูจน์ว่าเงินกู้เงินฉ้อโกงจากข้อมูลทางบริษัทประเมินโอกาสชนะต่ำนะฝ่ายลูกเขานะถ้าฟ้องเรื่องเงินหรือเรื่องเงินที่จะเอาคืนเนี่ยก็คือชนะเราต่ำมาก ทองแหวนเพชรข้อที่5ให้ป้า ระหว่างมีชีวิตต้องคืนหรือไม่ของที่ให้กันแล้วไม่ใช่มรดกไม่สามารถเรียกคืนย้อนหลังได้เว้นแต่พิสูจน์ว่าขโมย จะป้าขโมยมาเนาะซึ่งกรณีนี้ไม่เข้าองค์ประกอบข้อที่6ป้ามีเงินไม่มากต้องพึ่งใครในประเทศอังกฤษนะบริษัทแจ้งรัฐบาลเนาะรัฐบาลอังกฤษช่วยเหลือป้าต้องไปที่รัฐบาลนะเขตที่อยู่เนาะแจ้งนะฮะเพราะการกระทำที่ผิดกฎหมายจัดที่บ้านพักฉุกเฉินช่วยค่าเช่านะฮะ ให้คำปรึกษาฟรีช่วยเขียนคำร้องช่วยติดต่อหน่วยงานองค์กรช่วยเหลือไร้ที่อยู่มีทนายอาสาไม่คิดค่าใช้จ่ายจุดยืนของบริษัทคุณชัย พูดตรงๆว่าที่ไม่ใช่คน นี่ไม่ใช่คดีที่ป้าจะต้องยอม ป้าไม่ได้แย่งมรดกหลอกเงินไม่มีสิทธิ์ แต่ป้าถูกไล่ออกโดยผิด กฎหมายข่มขู่เหยียบศักดิ์ศรี คุณชัยไม่ใช่บริษัทที่ปลอบใจแล้วจบแต่เป็นบริษัทที่ชี้สิทธิ์ชี้หมายชี้ทางรอดและจะยืนข้างคนไทยแม้อยู่ต่างแดนแม้ไม่มีเงินแม้ถูกเหยียบหากป้าพร้อมขอให้แจ้งนะคะ เนาะ ในลอนดอนบ้านพักอาศัย นี่คือความเป็นจริงนะคะทุกคนกับสิ่งที่เกิดขึ้น ถามว่าเรามีสิทธิ์ในอพาร์ตเมนต์ไหมเราไม่มีสิทธิ์นะคะ แต่เขาก็ไม่ได้มีสิทธิ์ข่มขู่ที่จะไล่เราออกได้ทันทีอันนี้เราจะต้องมีสติแล้วรู้ไว้ เราจะต้องมีเวลาขยับขยาย อย่างการฟ้องศาลมันไม่ได้ขึ้นปั๊บแล้วได้ออกปั๊บนะคะจริงๆแล้วเขาขู่แจ้งตำรวจบอกแจ้งมาเลยเราใช้แบบนี้เลยมาเลยจะได้มาคุยมาเคลียร์กันฉันไม่ได้ต้องการแต่เอาแต่ฉันต้องอยู่ตรงนี้เพื่อที่จะหาทางออกให้กับตัวเรานี่คือสิ่งหนึ่งอย่ากลัวจนรนรานคำว่าตำรวจเดินก้าวมาถึงแม้เขาเป็นคนแจ้งแต่ภาพความเป็นจริงเราก็มาโต้เขาได้ใน การที่เจอกับเขานะคะทุกคน นี่คือทางออกนี่คือความรู้กับคนไม่ได้จดทะเบียนสมรสและก็พินิจพิจารณาเรา คิดจะไปอยู่กับฝรั่งที่มีอายุเนาะอายุมากแล้วเจ็บป่วยเราต้องดูแลด้วยจริงอยู่เขามีเงินให้กับเราณขณะนั้นเราต้อง support เราคิดให้ดี ว่าสมมติว่าเกิดอะไรขึ้นเนี่ย เขาตุยปาเนี่ยเราจะไปยังไง อย่างน้อยเขาเขียนเอกสารให้เราอาศัยหรืออะไรมันก็ย่อมดีกว่านะคะนี่ข้อเสียของเรากับการอยู่กับฝรั่งโดยไม่มีทะเบียนสมรสและสุดท้าย เราไม่มีเงินในบัญชีที่จะขยับตัวเองเนี่ย นะ แต่มันก็มีทางออก เนาะขอเป็นกำลังใจคุณป้านะคะเอามาเป็นความรู้แล้วก็ขอบคุณคุณชัยที่มาเพิ่มเติมข้อคิดข้อควรระวังให้กับเมียฝรั่งในต่างแดนที่อยู่ในฐานะ แฟนฝรั่งเนาะเห็นไหมลูกมันตั้งให้เป็นคู่นอนนะ ไม่ใช่เมืองไทยนะคะไปอยู่กับใครเนาะนอนกับใครแล้วเราก็เรียกผัวเมียแต่ฝรั่งเขาไม่ยึดตรงนั้นโดยเด็ดขาดกระดาษ1ใบทะเบียนสมรสหรือพินัยกรรมสำคัญมาก ถ้ามีได้ให้ทำ